สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมส้มเช้ง AC power ครับ กับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอนำเสนอเลยเพื่อนๆที่รักการท่องเที่ยวที่ชอบออกแนว camping car camping tour ต่างๆ ชอบเที่ยวแบบใช้ชีวิตแบบอิสระนะครับ แนะนำครับวันนี้เช่นเคยครับ รถบ้านงานถนัด
หากว่าช่วงล่างคุณมีปัญหาให้เรียวเข้ามา เอ ซี right now จบปัญหาได้เลยทุกอย่าง don't worry about yeah คำนึงถึงการขับขี่ปลอดภัยใช้เลย
รถบ้านคันนี้นะครับ จุดเริ่มต้นมาจากลูกค้าได้ซื้อรถคันนี้มา แล้ว มาทำการปรับปรุงที่เรา โจทย์ของรถคันนี้คือใช้งานในชีวิตประจำวันแนว camping tour นะครับ ขับท่องเที่ยว ขับท่องเที่ยว ไปยังที่ต่างๆ นวอุทยานนู่นนี่แน่นนะครับ ตามที่เราอยากไป รถคันนี้เป็นรถ Vigo แต่ไม่ใช่ตัวสูง รถคันนี้เป็น Vigo ตัวเตี้ย ผมพาไปชมรถเลยดีกว่า เบื้องต้นเลยอันดับแรกด้านหน้า ด้านหน้าเราเปลี่ยนโช้คอัพเป็นโช้คอัพ monotube นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ทำการยกหนึ่งนิ้วโดยการเปลี่ยนเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกซันนะครับ พวกลูกหมากต่างๆรถคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับลูกหมากต่างๆเช็คแล้ว fitting ดีหมดจึงไม่ทำการเปลี่ยนลูกหมากนะครับลูกหมากใช้แบบลูกหมากเป็นลูกหมาก standard ได้เลยแต่ว่าปีกนกเนี่ยเราทำการยกหนึ่งนิ้วพอยกหน้าหนึ่งนิ้วมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีมีการทำการเขาเรียกว่าเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกปรับองศา เพื่อให้ตั้งสู่ล้อมุมล้อและขับได้ดีนั่นเองคันนี้นะครับเราจะลงถึงช่วงล่างก่อนนะเราเรายังไม่มาล้อยางนะอ่านี้ตั้งศูนย์แล้วนะลองดูตัวเลขนะครับ caster camber มุม toe นะครับอะไรกันปรับศูนย์สำหรับด้านหลังนะครับเราทำการเสริมแหนบผมให้ดูก่อนเลย คันนี้แหนบแหนบมาเดิมๆเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเราทำการเสริมแหนบ นะครับเพื่อให้รองรับน้ำหนักคันนี้น้ำหนักน้ำหนักคันนี้น้ำหนักสาม สามตันนะครับสามตันนิดๆนะครับเราจึงทำการเปลี่ยนบูทหูแหนบนี่เป็นบูทเหล็ก นะครับแล้วทำการยกตรงเตงขึ้นมาเพิ่มจาก standard เพิ่มอีกสองนิ้วไม่งั้นรถไม่ลอยด้วยน้ำหนักที่เยอะนะครับ เสริมแหนบแล้วรถก็ยังไม่ลอยมากจึงจำเป็นจะต้องดันตรงเตงตรงนี้ขึ้นมาเป็นตรงเตงแบบอัดจระบีนะครับใช้งานไปแล้วสามารถอัดจระบีได้เพื่อการเพื่อลดการสึกหรอและให้ ตัวตำแหน่งของหูหูแหนบนั้นเกิดเขาเรียกว่า เกิดการ ให้ตัวได้ดีลื่นนะครับโช๊คอัพเป็นโช๊คอัพ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นี่เลยนี่กระบอก sub tank เบอร์เทอร์นะครับการยึดยึด sub tank มาตรฐาน AC power แล้วก็ signature ของร้านสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกันโคลงหลังจาก AC power คันนี้เป็นงาน custom เช่นกันนะครับมีการ modify นิดหน่อยเพื่อให้ติดตั้งได้กับรถบ้านคันนี้และรองน้ำหนักรองรับน้ำหนักได้พอดีส่วนยางนะครับเราใช้เป็นยางขนาดให้ดูเลยนี่ สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะครับ บี เอฟ กุสดิกนะครับ เค โอ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก รัดเข้าไปกับล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Ebola จะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวตั้งสูตรล้อเสร็จผมให้ดูภาพเต็มๆทั้งคัน แล้วก็ อยากรู้ไหมว่าจะขับดีขนาดไหน นี่ อยากรู้ไหมจะขับดีขนาดไหน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอลูกค้าเจ้าของรถมารับรถ แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า
อุ่นใจทุกครั้งที่เข้าไป เอ ซี โช้คอัพมีปัญหาชวนเข้ามาถ้าหากว่าเขาคงแล้วรถมันโยงก็เข้ามาแก้ได้ทุกปัญหาช่วงล่างล้อยางเอาให้ทนทานถ้าไม่ดีจริงคงไม่มาเล่าให้พวกคุณฟัง เพราะกันของให้คุณมั่นใจว่าของดีทุกการขับขี่ต้อง relax แต่คุณนั้นอยากจะใช้ก็ต้องมาซื้อไม่มีแจกเพราะรถมันคือสไตล์อยู่ที่คนใช้จะเอายังไงเชิญ
ไปดีกว่าครับ เราไปลองรถกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ทางเฮียเจ้าของรถด้วย เฮียเจ้าของรถก็อยากจะลองดูว่ารถทำแล้วจะนุ่มขนาดไหนนะครับ เฮียแนะนำตัวนิดนึงครับเฮีย
อ่ากอล์ฟครับผม
เฮียก๊อฟนะครับ คันนี้อีกอย่างหนึ่งลืมบอก คันนี้เปลี่ยนจานเบรกเพราะเบรกหน้าด้วย จานเบรกหน้าเป็น ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส นะครับ ทนความร้อน หกร้อย องศา
ฮะ
แล้วก็ผ้าเบรก googai spider ทนความร้อน ห้าร้อย องศา เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เวลาที่เกิดจะต้องเบรกกระทันหันฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมันสั่งงานได้ ของเดิมจากที่ผมลองเนี่ยเบรกมันไหลหน่อย นะครับ ตอนนี้เราออกตัวมาเสร็จปุ๊บเราลองกดดูเล่นๆ ล้อตายเลยนะ ของเดิมมันไหลมันไม่อยู่อย่างนี้
ครับ
อันนี้ยังเบรกได้
ฮะ
ฉุกเฉินมันใช้งานได้
ใช่ครับผมเพราะน้ำหนักมันเยอะ
เพราะคันนี้น้ำหนักเนี่ย ตอนช่างอ่ะ ตอนช่างยังไม่ทำช่วงล่างนะสองตันสองตันเก้าเจ็ดสิบ
ครับ
ตกสามตันแล้วครับว่าง่ายๆ ตอนนี้น่าจะทะลุสามตันไปแล้วครับ น้ำหนักขนาดนี้ยังยังต้องมีโหลดเพิ่มขึ้นมาอีก ดูมือผมปล่อย
ครับ
อ่า ปล่อยมือแล้วรถเราก็ยังตรงอย่างเนียน ยกหน่อย ยกหน่อย นี่ตึ๊บตึ๊บอ้อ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  ปล่อยตรงๆเลย เดี๋ยวเราไปลองกันสักรอบหนึ่งนะครับ ไปทางโค้งทางโค้งเพื่อที่ว่าจะได้สร้างความมั่นใจ
ได้ครับ
ให้กับเฮียก๊อฟด้วย
ได้ครับ
นะครับว่ามาเซ็นรถที่ by AC Power แล้วเนี่ย มาด้วยความเขาเรียกว่าติดตามคลิปนะครับด้วยความตั้งใจเลย
มั่นใจ โอ้โหทุกคลิปเลย
นะครับ ชอบคลิปไหนเป็นพิเศษครับ
ชอบคลิปเอ่อที่ Revo ครับผม เพราะครั้งแรกที่มาติดก็มาติดที่นี่ใช้รีโว
อืม รีโวนะครับครับผม
ตัว ที อาร์ ดี สีดำ
ครับ ให้เห็นถนนนะครับว่าถนนแย่ๆเลยนี่ อ่าฮะ เพิ่งลงสะพานมา ยังดี เปลี่ยนเลน
ครับ
รถบ้านนะครับแล้วกระชากเปลี่ยนรถอย่างนี้นี่เอ
อืม
อ ตูดปุ๊ดนะ
อืม
เขาเรียกว่าฉุกเฉิน
ครับ
โอ้โหไปความเร็วร้อยแล้วร้อยกว่านี่ยกหน่อยยกหน่อยเดี๋ยวจะลืมไปว่าเราไม่ได้ขับรถปกติอยู่นะ
ครับ
แถมเราขับรถบ้านยกยกหน้าหนึ่งนิ้วแต่ด้านหลังเนี่ยผมยกขึ้นจากเดิมประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่ง
ครับ ครับผม
แต่ว่า ยกมากกว่านี้เดี๋ยวจะขี่ไม่ดีเพราะว่ารถจะเกิดการการโคลงหรือการโยนตัวเยอะเกินไปนะครับ
ครับ อืม
ด้านหน้าเนี่ยที่ผมไม่ไม่ยกให้สองนิ้วเต็มเพราะว่า เผื่อเวลาที่เรามีชดเชยน้ำหนักด้านหลัง
ครับ
มีโหลดเพิ่ม หน้าลอยไหม
อืมจะได้ไม่ลอย
อ่าพอพอมีโหลดด้านหลังเพิ่มเผื่อหน้ามันสูงขึ้นจากเดิมรถเราจะได้ขับเป็นปกติครับพี่ก๊อฟ
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเทคนิคในการเซ็ตนะครับเพราะว่า
ครับ
AC power เราเนี่ย เราทำรถบ้านมาค่อนข้างเขาเรียกว่าหลายคันก็จะเจอมาค่อนข้างหลากหลายเพราะฉะนั้นแต่ละคันมีปัญหาที่ต่างกันแล้วก็จะแนะนำที่ต่างกันไป
ใช่ ครับผม
พอไหนๆรถบ้านผมก็เข้านอกให้ดูละทุกโค้งเราก็เข้านอก เอ้าให้ดูโค้งหน่อยแล้ว
อือหือ
แม่
<laughs>
หกสิบแล้วหกสิบเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ว้า หนักจริงครับหนักจริง
ครับ
ทางตรงนะครับปล่อยมือให้ดูทางตรงนะครับทางตรง
ครับ
ข้างหน้าเป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ย
ครับ
ปล่อยมือด้วย รถบ้านนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีมีแรงลมปะทะรถก็จะเกิดอาการเขาเรียกเอียงวูบหรือว่ามีการโคลงตัวมากขึ้นจากเดิม
ครับ ครับ
แต่เซ็ตช่วงล่างจาก AC power ไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆมันก็ขับได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ขับขี่มั่นใจขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมโช้คหลังเขาหน่อย
ครับผม
ไปกันต่อครับนี่เบอร์หกแล้วนะครับเดี๋ยวให้เฮียก๊อฟ ดูความแตกต่างของเบอร์หก
ครับ
ข้างหลังลดอาการโยนทันที ถ้าไม่พอโช้คสามารถ revalve เซ็ตค่าน้ำหนักเพิ่มได้อีก
อ๋อครับผม
แต่ตอนนี้ผมผมเซ็ตไปเผื่อเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเฮียก๊อฟลองใช้ดูพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไม่พออยากเพิ่มค่าน้ำหนัก
ครับ
เอาลักษณะการอาการที่มาที่ที่แบบอยากแก้ไข ผมก็เซ็ตค่าน้ำหนักเพิ่มให้อีกทีหนึ่ง
ได้ครับผม
นิ่งเลยไหม แต่เมื่อกี้เบอร์สี่จะได้นุ่มกว่า
ครับ
แต่พอเบอร์หกมาเราก็รู้สึกว่ามัน firm ขึ้น
อืมครับ
มัน firm ขึ้น ถ้าเฮียก๊อฟขับไม่เร็ว เบอร์สี่เหมือนเดิมได้ แต่ถ้าอยากซิ่ง เบอร์หกนี่ผมว่าโดนนะ
ก็
หรือหรือว่าถ้าถ้าเกิดแบบขี้เกียจปรับบ่อยๆ
ครับ
เบอร์หกคาทิ้งไว้เลยเผื่อเรานั่งหลายคนเผื่อใส่ load ก็เบอร์นี้ใช้งานได้
อ๋อ ครับ อ๋อครับผม
เพราะสิ่งสำคัญมันมีกันโคลงหลังจาก AC power อยู่ที่เป็น signature ของเรา
ครับ
ซึ่งกันโคลงหลังจะช่วย clearance น้ำหนักจัดสมดุลทำให้ body เวลาเอียงเกิดการเอียงมันคืนตัวกลับได้เร็วขึ้นจากเดิม
ครับ
ลดอาการโคลงตัวของ body รถโดยเฉพาะครับ ข้างหน้าเป็นโคลงด้วย อันนี้แปดสิบแล้วครับ
อืม
เติมหน่อย โอ้ แปดสิบเก้าสิบอยู่ในโค้งเติมได้ด้วย
อืมครับอืม
นั่นแน่นั่นแน่
ไม่ทำ ดีครับผมดีเยอะๆเลย
เจ๋งไหมเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเลยครับ
เจ๋งมาก
ฝากกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube Channel AC Power TwinArms Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official at AC Power เว็บไซต์ เอ ซี power thailand dot com กับช่อง TikTok ช่องทางใหม่นะครับ AC Power แล้วก็เบอร์โทรตรงผม ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ กับคลิปนี้ อี พี นี้ รถบ้านงานถนัดนะครับ กับผมกับพี่ก๊อฟลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
หากว่าช่วงล่างคุณมีปัญหาให้เรียวเข้ามา เอ ซี right now จบปัญหาได้เลยทุกอย่าง don't worry about yeah คำนึงถึงการขับขี่ปลอดภัยใช้เลย ให้ทุกการขับขี่ของคุณเพลิดเพลินรับรองว่าตอนที่ออกไปต้องเฟี้ยวเลย โคตรเฟี้ยวเลย